ยแดดออกแล้ว คุณมาถึงแล้ว พี่น้อง เบิ่งสุดขอโหลดยกแขนกับบ่ได้ เบิ่งปื้ย ว่าแม่นเด็กบอย ไปไปไปเฮา บื้ย ปวดแล้ว วัน
วันนี้เรามาในธีม
ปวดโพดเนาะ วัน ว่าแม่นไอ้เต้าโปกเกียบถ้าปากสีชมพูอองตองบื้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
แป๊บนึงนะคะหนูรีบเข้าไปข้างในก่อนค่ะต้องได้ไปเตรียมของค่ะ ค่ะ เอากระเป๋าถุงเท้า ถุงเท้า ไป ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่น้องเมืองสุดขอโหลด ตีขิ้งกับอะไร
โป๊ะมาก
ใช่ละไอ้พี่ นี่ บอกว่าเปล่าเปล่ายังไปถ่ายรูปเสื้ออยู่ โอ้ยกองยาวมาแล้วนะจ๊ะ พี่น้องเมืองสุด คือคุณนายผู้ว่าบ่ถ่ายเบิ่งสุดดู
มันย้อนแสงดิ
ไหน
เออนี่ก็ดูดีขึ้นจังหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ เออนี่นะ
นี่ดิ
ซื้อกระเป๋าสานนะจ๊ะวันนี้ มันเป็นกระจูดพี่น้องให้ข้อมูลมาแล้วว่ามันเป็นกระเป๋าสานกระจูด
บ่
เบิ่งไอ้นั่นแหละมาแล้ว
บ่อย
ไปพี่น้องเฝ้าเขา ไปข้างในก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ขอความร่วมมือนะครับ
เมีย ย่างขึ้นมาตะพู
ท่านใดที่ทำหน้าที่ในการถือพานต่างๆนะครับที่ทางเจ้าบ่าวได้จัดเตรียมไว้นะครับช่วงนี้เชิญเลยนะครับ
อุ้ย สวัสดีค่ะคุณพี่ ตายสุวรรณมัดรวยแท้ลูก
ช่วงนี้เดี๋ยวให้ทางเจ้าบ่าวของเรานะครับได้เตรียมตัวในการเข้าสู่
หันใจบ่อิ่มขย่างไก่โหด พูด
ขบวนขันหมากนะครับขอความร่วมมือจาก
นี่ไงมาถึงแล้วแขกผู้มีเกียรติ
แฟนๆนะครับจากครอบครัวบ้าน AB ทุกท่านรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับ
มาแล้วพี่น้อง หันใจบ่อิ่ม เข้าไปใส่ เข้าไปห้องอันนั้นบ่แม่นบ่
คุณนายหัว
รวยรวยรวย
สุวรรณไหมสุวรรณไหมคนนี้
หันใจบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย ย่างไก่โพด
โดยผู้ที่จะทำหน้าที่ถือพานต่างๆนะครับเรียนเชิญเลยนะครับขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพานขันหมากพานแหวนนะครับ2พาน
ไป มี
พานสินสอดเงิน2พานนะครับพานสินสอดทอง 2พาน
ป้า คอยเศร้าลงกระบองเลย
พานสินสอดโฉนดที่ดิน2พานพานสินสอดนะครับที่เป็น
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนนะคะ อันนี้เจ้าบ่าว นี่เจ้าบ่าววันนี้หล่อมากอันนี้เป็นน้องสาวพี่บอยนะคะ วันนี้น้องสาวพี่บอยมาร่วมงานด้วย แล้วก็คุณแม่ น่ารัก
แล้วก็แจ้งให้กับเพื่อนของเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่ทำหน้าที่กั้นประตูนะครับขณะนี้ไปเตรียมตัวที่บริเวณประตูด้านข้างที่บริเวณด้านซ้ายได้เลยนะครับ ด้านซ้ายของเรานะครับหันหน้าเข้าไป เดี๋ยวมีทีมงานรออยู่นะครับใครที่ทำหน้าที่กั้นประตูมีอยู่ตรงนี้ไหมครับ
อันนี้เป็นทีมเจ้าบ่าวนะคะ
ไปเลยครับเชิญเลยนะครับวันนี้เข้าประจำจุดของท่านได้เลยนะครับ
พี่บอยหล่อมากเลยวันนี้
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นครับเพราะว่าคู่บ่าวสาวของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยครับจากแขกผู้มีเกียรติหลากหลายท่านซึ่งในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราจะได้แนะนำให้กับทุกท่านได้ทราบในช่วงลำดับพิธีนะครับอาร์มครับน้องอาร์ม
บ่าวสาวคู่ต่อไปป่ะนี่
แต่ว่า
ดื้อ ดื้อ โปวดโพดเนาะเจ้าคือปากแดงกว่าน้อง
อย่าว่า
อุ๊ย อุ๊ยแม่เจ้าสาวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่เจ้าสาวอันนี้พ่อเจ้าสาวจ้า อาจารย์สวัสดีค่ะอันนี้ปู่เจ้าสาวอันนี้คู่ต่อไปเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราจัดผู้ที่ทำหน้าที่ในการถือพานต่างๆเสร็จเรานะครับใครที่อยู่ในขบวนขันหมากทั้งหมดนะครับเราจะลงไปที่ด้านล่างนะครับเพื่อไปตั้งขบวนและแห่ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ
พ่อนาบอกว่า มงคลสมรสหมู่ได้ไหม เราบอกว่าแต่งงานที่เดียวพร้อมกันหลายๆคู่ได้บอแล้ววะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านใดที่จะมาในขบวนนะครับไปรอที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
เออ ฮะ อ้า ก็ได้เด้อล่ะ
เสียงกลองยาวอยู่ด้านล่างแล้วนะครับเราจะได้เป็นสักขีพยานคนสำคัญนะครับ
เออ เออก็น่ารักกันยัง กวด
ที่มาพร้อมกับในขบวนขันหมากอีกด้วยนะครับ
น้องก็น่ารักวันนี้ก็ทำพี่เสียอาการ เอาเจ้าคือบอกเขียนคิ้ว
เขียน
ขอเพื่อนๆนะครับทาน
กับปกตัวเนาะ
ทำไมไม่เขียนคิ้วบ้าง
มะพร้าวหนึ่งคู่ครับชายหญิงมาได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้มีแขกผู้มีเกียรติหลากหลายท่านมากๆนะครับรวมไปถึงน้องๆนะครับในทีมงานของทีมงานศิลปินหมอลำ
อ๋อหนูมือไม่ว่างเลย โอเค
ใจเกินร้อยนะครับเข้ามาร่วมกันด้วย
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนะคะ มีความหมายว่าไงนี่
นะลูกจังดกกันนะ
วันนี้เราอยู่ในขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวนะคะก็จะเป็นคนถือสมโอ
แก้ว
<laughs> พาพี่น้องปาเขาสู่พิธีการด้วยจ้า ปาด
กรีดการด อ่ะ เหมือนเรามาแต่งเองอ่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมแสดงความยินดีงานมงคลสมรสของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขบวนแห่เจ้าบ่าวมาแล้วครับ หมากส้มโอ